รักห่าง สามสิบเก้า ปีลูกชายไม่ยอมรับ ชีวิตปัจจุบันจเรเชิญยิ้ม ลบข้อครหาเมียเด็กคบเพื่อปอกลอก จเรเชิญยิ้ม ควงแฟนเด็กใบตองปุญญิสา ที่จะถึงแม้อายุห่างกัน สามสิบเก้า ปีไม่ใช่ปัญหา เปรย รักนี้ได้มาเพราะติ๊กต็อกเป็นสื่อกลาง ฝ่ายรับรับมีกังวลใจบ้างช่วงแรก ที่บอกว่าตลกขึ้นชื่อ แถมทั้งคู่ยังคลั่งรักกันสุดๆ แต่รักครั้งนี้ยังไม่ง่าย เพราะลูกชายฝ่ายชายยังไม่ยอมไฟเขียว ถามว่าเจอกันได้ยังไง จเรได้ตอบว่า ผมลิขิตครับ เจอกันในติ๊กต็อก แล้วไปเจอกันครั้งแรกพูดคุยกันธรรมดาแบบเพื่อนฝูง มันมีเหตุการณ์ที่ต้องเจอกันคุยกัน คือช่วงใกล้จากวันเกิดเขา เขาจะมาปรึกษาเรา ในช่วงวันเกิดผมไม่ได้บอกว่าจะเซอร์ไพรส์ ผมไปร้านสติกเกอร์ตัดเป็นวันเกิดของเขา มันเป็นความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมต้องสนใจ สนใจว่าจะจัดงานวันเกิดให้เขา ก็ไปซื้อเค้กเซเว่นเทียนไหว้พระ แล้วก็ป้ายสติกเกอร์ ใบตองบอกว่าก่อนหน้านั้นมีคุยคุยค่ะ ปรึกษาในเรื่องติ๊กต็อกมากกว่า หลังจากนั้นก็คุยปรึกษาหลายๆเรื่อง ตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องจีบ เคารพเขาเหมือนพ่อคนหนึ่ง ไม่ได้คิดว่าจะมีวันนี้ได้ น้องบอกเคารพเหมือนพ่อ จเรได้บอกว่าทุกวันนี้ก็เหมือนเดินไปไหนมาไหนเขาบอกลูกสาวสวยจัง ถามต่ออีกว่าอายุห่างกันกี่ปี จเรได้ตอบว่า สามสิบเก้า ปี แล้วมีช่องว่างระหว่างวัยไหม ใบตองเผยว่าไม่มีค่ะ ส่วนมากจะเป็นการแซวเรื่องกินมากกว่า จเรได้บอกว่ามันเป็นความห่วงใยมากกว่า ไม่ใช่ว่าแบบจะจีบเลย เขาปัญหาเยอะ เราจะรู้ปัญหาเขา เขามาปรึกษาเราก็แนะนำในสิ่งที่ดี ที่ผ่านมาไม่ดีให้ลืมมันไป มองไปข้างหน้า ถามว่าพอเปิดตัวมีกระแส จเรได้ตอบว่ากระแสที่ดีคือในหมู่เพื่อนพ้องน้องพี่ในกลุ่มของตลก ว่าเรามีคนมาดูแลใหม่แล้วนะ น้องเขาก็น่ารัก น้องใบตองเขาทำทุกอย่างดูแลเสื้อผ้าหน้าผม ใบตองได้บอกว่าพ่อแม่โอเคค่ะ ที่ได้เจอผู้ใหญ่กว่าดูแลเราได้ ให้ความรักความอบอุ่นเรา ที่บ้านเข้าใจหมด มีเพื่อนบางคนในโซเชียลว่ามาเกาะกระแสหรือเปล่า เขาเป็นศิลปินตลกที่มีชื่อเสียง ประโยคแรกที่ได้ยินเลยคือไปหลอกเอาเงินเขาหรือเปล่า พูดต่อหน้าเลยเราเลยบอกว่าเรารักใครรักจริง ไม่ได้คิดว่าเงินเป็นใหญ่สำหรับหนู ความรักซื่อสัตย์ดูแลซึ่งกันและกันต่างหาก เมื่อถามว่าลูกชายไม่แฮปปี้ จเรได้ตอบว่าหลังจากที่ผมกับภรรยาแยกทาง ผมอยู่กับลูกชายอายุ สิบเก้า เขายังผูกพันกับแม่และตัวผม เขาเป็นเด็กที่คิดเยอะและคิดมาก เขากลัวว่าผมจะรักทางนี้มากกว่าเขา เราบอกเขาว่าพ่อมีพี่ใบตองแล้วนะ พ่อจะไปมาหาสู่ หรือพี่ใบตองจะมาอยู่ที่บ้านเรา เราพูดไปเขาเฉย เขาพูดคำนึงบอกเขายังไม่พร้อม เราก็บอกโอเคให้ระยะเวลามันพิสูจน์แล้วกัน ว่าการทำความดีของน้องใบตองที่จะเอาชนะลูกชายได้มันก็ลำบาก เพราะเขาโลกส่วนตัวสูง เขาจะไม่สนใจทั้งสิ้น ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้พาใบตองเข้าบ้าน